นะครับมาดูอีกหนึ่งความคืบหน้านะครับเรื่องของงบประมาณที่รัฐบาลจะได้นำมาใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านทางกระทรวงต่างๆนะครับในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 ตอนนี้อยู่ในชั้นกรรมาธิการวิสามัญนะครับซึ่งภาพรวมของการพิจารณาล่าสุดเนี่ยวันนี้ทางเทศบาลแล้วก็ตำบลทั้งหมดเนี่ย 2,000 กว่าหน่วยจะเป็นคนเสนองบประมาณโดยตรง อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับต่อกรรมาธิการไม่ได้ผ่านหัวหน้าผ่านหน่วยงานบรรดาเทศบาลเนี่ยเสนอต่อกรรมาธิการโดยตรงเลยแต่ไม่จำเป็นต้องมาสภาเพราะว่าเขาใช้วิธีเสนอผ่านระบบซูมได้ครับซึ่งวันนี้ทางด้านคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดโฆษกกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 ก็เปิดเผยครับว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่บรรดาเทศบาลตำบลทั้งหมด 2,247 หน่วยจะทำหน้าที่เป็นหน่วยงานรับงบประมาณโดยตรงซึ่งจะใช้การพิจารณาผ่านระบบซูมที่เคยใช้ในการพิจารณางบเมื่อปี 2567 ส่วนอีกอันนึงที่นักข่าวถามโฆษกเยอะเนี่ยก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะในการพิจารณางบกลางส่วนของงบเงินที่จะมาทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ตกว่า 152,000 ล้านบาทที่มีการแขวนไว้ก่อนนะครับหลังจากที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยรวบรวมข้อมูลนำเสนอเสร็จสิ้นก็จะนำมาเสนอต่อคณะกรรมาธิการครั้งใหม่นะไม่ได้แปลว่าหายไปแขวนไว้ก็คือวางไว้ก่อนนะเดี๋ยวพอหน่วยงานต่างๆทำข้อมูลมาใหม่ก็นำมาพิจารณาต่อนะครับเนื่องจากว่าครั้งที่แล้วเนี่ยยังไม่มีรายละเอียดในการพิจารณาเพียงพอซึ่งโครงการจะสำเร็จผลมากน้อยเพียงใดเช่นจะมีการจับจ่ายใช้สอยมากน้อยแค่ไหนอะไรต่างๆเหล่านี้คณะกรรมาธิการก็เลยมีมติบอกว่าให้ไปทำข้อมูลเพิ่มเติมโดยขอเป็นเอกสารสรุปโครงการอย่างชัดเจน พร้อมกันนี้วันนี้โฆษกก็ได้แจ้งความคืบหน้าในการพิจารณานะครับว่ามีการพิจารณาในส่วนงบกลางไป 11 รายการ 14 หน่วยงาน และก็ 1 กองทุน และมีความเห็นชอบของกรรมการในการตั้งข้อสังเกตในประเด็นเศรษฐกิจภาพรวมครับว่าปัจจุบันยังไม่เห็นแผนปฏิรูปภาษีและแนวทางในการจัดการหนี้สาธารณะรวมถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาภาระทางดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้นและข้อเสนอแนะเปลี่ยนรูปแบบการจัดเก็บรายได้โดยเริ่มต้นจากการตั้งโจทย์ที่มาตั้งเป้าหมายว่าจำนวนผู้เสียภาษีเนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้นในแต่ละปี นอกจากนี้ก็มีความห่วงใยเรื่องงบกลางของกรมบัญชีกลางด้วยนะครับให้ข้อสังเกตมาว่าควรจะต้องพิจารณาแนวทางในการตั้งงบประมาณเพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลข้าราชการลูกจ้างและพนักงานของรัฐเพราะว่าเงินตรงนี้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปีนะจึงควรจะหาแนวทางคัดกรองโรคที่มีค่าใช้จ่ายในการรักษาสูงเพื่อพิจารณาลดค่าใช้จ่ายตรงนี้จะได้ไม่เป็นภาระกับงบประมาณครับ